นะโมตัสสะภะคะวโะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคาราหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนี้เป็นตนไปเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวน,นาปฏิบัติบูบชาพร้อมกับการได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา การนั่งสมาธินี้ให้พาการน,นั่งขัดสมาเพชรเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตาตานี้ไม่ต้องดูอะไรแล้วดูใจของเราดีกว่า เมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระลึกถึงพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ี่ว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆนั่นแหละเมื่อเรานึกเจริญทั้งสามรอบแล้วก็ให้นึกเอาพุทธโธคำเดียวพุทธโธคำเดียวก็ให้ถือว่า ในพุทธโธท,ที่เรานึกน,นั่นแหละกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็รวมกันอยู่นั่นแหละคือเป็นโอบายมาให้จิตใจเราแสสายไปภายนอกให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมั่นโยในกายวาจาจิตของเราเองธรรมดาใจ ของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่นมันชอบคิดนึกลงแต่งอะไรต่อมิอะไรไปภายนอกไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ปล่อยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้น แม่มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารน,นี้ก็ตามให้จิตใจเราเฉยๆไว้อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าเราเจ็บเราปวดแขงขาหน้าหลังอะไรไม่ต้องเกี่ยวอันนั้นมันเป็นขันธามานคำว่าขันธามานมานคือขัน ได้แก่ตัวของคนเหล่านั่นแหละธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมมันเป็นตัวมารสำคัญถ้าร่างกายอยู่ดีสบายก็เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตายแต่นี้ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นก็เอ้าวละมัน กลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโครคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้วเรานั่งสมาธิภาวานามันจะกําเริบขึ้นมาอันนี้ล้วนแล้วแต่สังขารมานกิเลสมาไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่งทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าพุทธโธแปลว่าจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้ โยที่ไหนในปัจจุบันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายในการนึกการนอมพุทโธน,นั้นท่านก็ให้กํากับที่ลมหายใจเข้าออกเป็นในมิดหมายเรียกว่าพุทโธทุกลมหายใจเข้าพุทโธทุกลมหายใจออกเอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วย และเอาคำว่าพุโทโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั้นก็เป็นอุบายอันหนึง่ง mm hmm. เพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออัดข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จักการปล่อยวางเลิกละออกไปค mm hmm. ือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่น mm hmm. เป็นสมาธิภาวนาเชียก่อน ถ้าจิตมันยังซ่านไปพุ่งไปเรียกว,ว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไว้ดูพระพุทธเ,ทเจ้าของเราวันพระองค์นั่งใต้ล้มไม่โพธินั้น พระองค์ตั้งใจว่าจะไม่ลกไปมาในที่ใดๆอีกแล้วการนั่งสมาธิภาวนาขรั้งนี้เรียกว่าเอาตายสู้ถ้าไม่ได้ตัดเป็นพระพุทธเ,ทเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั้นแหละเป็นที่ตายจะไม่ลกไปแสวงหาอาหารบินทบาทมาเลี้ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหารต่อสู้กับกิเลสมารสังขารและมารให้เด็ดขาดลงไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจา้าเมื่อนั้นแหละจึงจะไปจึงจะลกไปมาได้แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีมันจะตายพระองค์ก็ยอมตาย แต่ด้วยกำลังจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวานาในคืนวันนั้นเองพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสลู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาตเสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมานกิเลสความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านลำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมด เจิตใจของพระองค์กลมแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามกิเลสกามวัตถุก,กาศทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ได้พระองค์ตัดเลิกละหมดชิ้นลงไปเจตใจของพระองค์ก็เรียกว่าโลแจ้งพระนิพพานถึงนิพพานอยู่ในนิพพาน อันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตรายหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เดาว,ว่าเป็นผู้หมดกิเลสและกิเลสพร้อมทางวาสนาได้หมดสิน้นเรื่องฟุ้งซ่านลำคานอย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไปเราทุกคนถ้าหากว่า เราตั้งใจภาวนาเอากิงเอาจังแล้วทุกทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้นเราต้องว่ายพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบหลังับเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอน หรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็กิเลสราคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้นกิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นกิเลสอวิชชาความไม่รู้ความหลงในจิตมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นลงไป เรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกปรกาเดี๋ยวว่าภาวนาทำความเพียรละก,กิเลสกิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่โยที่อื่นกิเลสมันโยที่ใจใจคนเราใจดวงผู้โลภผู้คิดผู้นึกนั่นแหะมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญ กิเลสท้งหลายมันก็แทรกซึมอยู่ในใจนั้นใจอน,นั้นมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดล่างยึดกายยึดชาติยึดตะกูลยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทโธอยู่ที่ใจทมโมอ,อยู่ที่ใจสังโฆอ,อยู่ที่จิตที่ใจนี่ รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจดวงเดียวทำความเพียนเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาลร,ร่างกายเยินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธนั่นแหละคำว่าพุโทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกัน คือเป็นโอบายเพื่อความยึดเหนียวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้หลงไหลไปตามเรื่องต่างๆสง,งบกายลงไปสง,งบวาจาลงไปสง,งบจิตดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิน้นเจตใจเอามันแจ้งใสสะอาดโยภายใน อย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรก็ตามจิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา <c oughs> ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลา กิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็แม่ให้ลุ่มหลงไปเดี๋ยววา,วางเฉยทุกอย่างแม่มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้ธาตุดินมันตายช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไรธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมัน แม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายขังหน้าอายุไม่ถึงพันปีร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึงอย่ามาห่วงอะไรอะไรอีกพุทโธอยู่ในใจธรรมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี้ ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลาอะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็ย่าได้วันไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุหาัางยในโลกนี้ก็คือว่าธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมอากาศสถาุธาตุวิญญาณธาตุ มันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมจิตย่าได้มาหลงสมมุติอันนี้โลกนี้เป็นโลกสมมตุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่าตัวเราของเรากายเราจิตเราเราเป็นนั่นเราเป็นนี้ไปตามเรื่องนั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมตุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้น อย่าได้หลงมัวเมาไปพูดโทอยู่ที่ใจทมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นีนะ่สังโคก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่นะลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในมันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมัน ปวดขาก็ชัางมันขามันปวดมันเมินชาอะไรก็ตามเฉยไว้เดียวพุทโธอ,อยู่ในใจพุทธโล,โลกลูละลูถอนลูปล่อยลู่วางลูไม่ยึดหน้าถือตาไม่ลูไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา วัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่จิตใจดวงผู้โลภผู้แจ้งโยภายในมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเองคนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้ตายเป็นเรื่องของเขา ใจิตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี้ในะใจเรานี้สงบอยู่ที่นี้ตั้งมั่นอยู่ที่นี้มีปัญญารอบรู้อยู่ในกองสังขารนี้ไม่ให้ใจิตใจดวงนี้ลุม่มหลงมัวเมาดิน้นลนไปตามกามาตัญหาภาวะตันหาวิภาวะตันหา,ะะนหาไม่เอาท้งนั้นเอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียวเป็นหนึง่งอยู่ภายใน เอโกธรรมโมเอาธรรมอันเดียวเอกังจิตตังเอาจิตอันเดียว,รรยวให้สงบระงับอยู่ที่นี้เรียกว่าปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิวิญญูชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพึงมาลู่แจง้งปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน ร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดช่างมันอยาไปเย็ดไปถือมันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้เดย็ดยาไปหลงเย็ดถืออะไรทางนั้นเรียกว,ว่าจิตใจดวงผู้รู้ก็จะแจ้งใสสะอาดอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง ความทุกข์ความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องปัวพันตามโลโยทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมเข้าไปใครเป็นผู้รู้จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลมลมออกมาใครเป็นผู้รู้จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผู้รู้โยภายนาย จองตั้งใจรวบรวมกำลังจิตกำลังใจดวงนี้ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานการต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเยิง จิตใจไม่ไปย่งกับลูกเสียงกลิ่นรถโพฐัพพะธรรมลมคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวน,นาอยู่ในใจนั่นเองเป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามเรื่องต่งตางๆเมื่อจิตไม่ลหลงไหลไปกับสิ่งดดใดๆจิตใจก็เย็นสาบาย นั่งก็สบายอยู่ในใจเยืนก็สบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สบายอยู่ในใจมีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลายมีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจ เมปัญญามียานอันวิเศษละกิเลสราคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะาอาวิชชาตัณหาให้หมดไปสิ้นไปไม่ให้เมกิเลสกองไหนมายุ่งเยิงอยู่ภายในใจนี้เรียกว,ว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสกิเลสยังอยากก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้ กิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละอออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมดพระพุทธเทจ้าพระองค์ทรงตัดไปแล้วลูกเวทนาสัญญาสังขารยิญญาสิ่งเหล่านี้ยิตใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงธาตุสี่ขันธห้าตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขากิเลสมานสังขารละมานในจิตในใจมันก็ไม่วุ่นวายได้เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่มัน่นคงอะไรอะไรก็สงบหมด แต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบระงับว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วก็จะวุ่นวายตลอดกาลเพราะจิตกิเลสมันพาไปจิตกิเลสมันพาอยู่จิตกิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วางเวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ทันว่าให้ ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหนจิตใจดวงผู้รู้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั้นเรียว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่วอยู่มั่นอยู่คงอยู่เหมือนแผ่นดินเรียกว่าจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดิน แผ่นเดนที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละเขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประการใดเขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเองใครจะเอาสิ่งสโสโคกปฏิโกรณมาทิ่มทิ้งใส่กองเท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขาก็เป็นเรื่องของเขาเย็ดเราไม่ต้องไปยึดไปถือ เรียกว่าเฉยอยู่ในใจเมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดินเหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินนะเจ็ดมันก็จะสบายเป็นสกโยภายในเอกังจิตตังเป็นจิตด,ดวงเดียวเอโกธรรมโมเป็นธรรมดวงเดียวระึกโยภายในตัวภายในใจนี่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติสัมปัญญะมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญาลอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขารไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใจอีกเรียกว่าจิตมันกล้าหานชาญชัยเราเลิกเดิโยได้ในตัวในใจของตนเองคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของแต่และบุคคล การปฏิบัติภาวนานั้นคนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตถาคตไม่ได้ไปภาวนาละกิเลสให้สาวกสาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโกรธให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่นการภาวนาละกิเลสนี้ก็คล้ายกัน เราต้องเลิกต้องละต้องปล่อยต้องวางออกไปอยาได้ดิ้นลนไปตามอำน,นาจกิเลสตัณหาธรรมดากิเลสในใจของคนเรานั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นลนไม่มีเมืองคอนถฏตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่น้ำลำคลองยังเต็มในฤดูฝน แต่ตัญหาในจิตใจมนุษย์คนเรามันไม่พอไม่อิ่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิน้นท่านจึงว่าตัณหาอย่าได้ตามมันไปสงบกายสงบใจสงบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงกูรู้นี่อยู่ในตัวเจ็ดใจก็จะเยอะือกเย็นสบาย คนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไรโรคประคันร่างกายเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่มีจิตมีใจประการใดที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้นถ้ามาภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือเกเย็นสบายแน่วแน่แนมั่นคงไม่ลหลงไหลแล้ว นั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ภาวนาชุ่มเย็นเป็นสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั่นไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทางมีตาก็ดูมีหูก็ฟังฟังแล้ว ยาลณนาลงโซหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงหลักทุกขังร่างกายสังขารของคนเรานี้มันเต็มไปด้วยความทุกขความเดือดร้อนอย่างนี้แหละเกิดมากี่ภบกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกอยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวนาตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจนี้ให้หมดสิ้น ก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นจงเลิกและปลดปล่อยตัดกระแสต่างๆออกไปตัวกูวไม่มีตัวข้าไม่มีตัวเราของเราไม่มีอะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขาโลกเขาลุ่มล้องมัวเมาอย่างนี้ตั้งหาก ใจิตใจของเราอ่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตมีใจิตใจอันไม่ไหวหวั่นท่านถึงเปรียบเหมือนอย่างว่าพื้นปะสุธาหน้าแผ่นดินอะไรก็ตามใจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมารสังขารลมารได้หมดละกิเลสออกไปได้หมด แต่ถ้าไม่สงบระง,งับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสเลก็ได้สว่าหลงไหลอย,อยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ไม่ให้จิตใจดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในลูกในนามในกายในจิตของเราจงปล่อยวางเรื่องรล่าทั้งหลายออกไปให้หมดชิ้น ยังใจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ให้ใจิตใจดวงนี้เละลอนวุ่นวายดิ่นลนไปตามกิเลสการามวัตถุกามจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอาจหาน ไม่ให้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจกับการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือพระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรายึดเธอแล้วเอาไปได้แค่ไหนคนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไป เนื้อหนังบางสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ทางนั้นเหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันยาได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลย ยังจิตยังใจให้พองใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่โยนในธรรมะปฏิบัติเมื่อจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมะปฏิบัติแล้วก็จะเย็นทั้งกายเย็นทั้งวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจเรื่องราวเล่าร้อนย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเอง นี่แหละเราท่านทั้งหลายการปฏิบัติบูชาภาวานาละกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอธภิวาธนาสีริสนิจยังวุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวทันติ อายุวันโนโสขังภาลัง